ใครชอบวิ่ง ใครชอบออกกำลังกาย ลองใส่กางเกงในรุ่นนี้ดูนะครับ ตัวนี้แบบใส่แล้วมันโล่งสบายมากทุกคน ข้างหน้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นผ้าคอตตอนนะ ข้างหน้าขอบยืดใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ยืดหยุ่นดี ตรงนี้ที่เก็บน้องชายนะครับ ข้างในนี่เก็บได้พอสมควรเลย ตรงนี้เก็บหมดนะครับ ทุกไซส์ทุกขนาด ส่วนด้านหลังนะครับทำให้เราแบบโล่งโปร่งสบาย เพราะว่ามีแค่สายยืด ข้างหลังโล่งแบบนี้เลยนะครับ แทบจะไม่มีอะไร ข้างหลังโล่งมีแค่สายยืดนะครับ แบบนี้รุ่นนี้เขาเรียกว่ากางเกงใน jockstrap นะครับ มีสีขาว และก็สีดำให้เลือกใส่นะครับ ใครกลัวเลอะกลัวเปื้อนนะครับ กดสีดำไปใส่ได้นะครับ แต่สีขาวนี่โคตรเซ็กซี่จริงๆสองสีแบบนี้เดี๋ยวติดตะกร้าไว้ให้ ใครอยากลองเอาไปใส่นะครับ ตะกร้าอยู่นี่ครับ กดสั่งซื้อได้